สวัสดีจ้า เดี๋ยวเราจะสำรวจราคาหมูนะคะ มีราคาอะไรบ้างที่ขึ้นราคานะ เดี๋ยวไปดูกับเราเลยจ้า มีน้ำมันพืชนี่แหละที่ขึ้นราคา เท่าตัวเลยจ้า จาก 30 กว่ากลายเป็น 60-70 บาท น้ำมันมะกอก ก็เท่าตัวจ้า 100 กว่า 200 กว่า 200 กว่าบาท จาก100 กว่าๆนะคะ100นิดๆ เอาโชคดีเจออะโวคาโด 80 บาท 80 บาท 80 บาท เอาพวงไหนดี พวงนี้ดีกว่า โชคดีเลย วันนี้ลดราคาเหลือ 80 บาท ก็มีข้าวสารนี่นะจ้าขึ้นราคา อันนี้เป็นข้าวจัสมิน มาจาก ไม่แน่ใจว่ามาจากบ้านเราหรือเปล่า ก็ขึ้นราคาจ้า ราคาก็ ตก 30 ต่อกิโล 30 บาท ปลารมควันนะ โลละ 300 กว่าบาท อันนี้2 ขีด เอาตัวหนึ่ง ไก่ก็ขึ้นราคาจ้า เมื่อก่อนแค่ 30 กว่าบาท ตอนนี้ 60 กว่า ไก่เป็นตัวก็แพงขึ้นจ้า โลละโอ้100 กว่าบาท โลนึง โลละ200 กว่า เมื่อก่อนโลไม่กี่สิบบาทเอง ลดราคาจ้า กินภายในวันพรุ่งนี้ เหลือ100 กว่าบาท หมู เอาไปทอด เนื้อ โล200 กว่าบาท มีแต่แพงๆทั้งนั้นเลยจ้า อันนี้ก็เหมือนกัน เอาอะไรดีหมูสามชั้น หมูสามชั้น 200 เกือบ300 บาท นี่เนื้อบด อันนี้โลละ400เนื้อบดเรียบร้อยแล้ว เนื้อวัว400กว่าบาท เกลี้ยงเลย นี่ราคาแพงมากนะในบรรดาเนื้อแกะนี่เนื้อแกะเนื้อแพะ โลละ400-500 บาทอะจ้ะ ถ้าเนื้อส่วนดีๆก็โลละ700-800 บาท โอ้เกลี้ยงเลยจ้ะ คนมาซื้อไปตุนเยอะมากเลย กาแฟนี่แหละที่ว่าขึ้นราคาเท่าตัวจาก แพ็คเนี้ยอยู่ที่30กว่าบาทตอนนี้เป็น100กว่าบาท ขึ้นริ้วเลยจ้า กาแฟเลยจ้าทุกอย่างเลย ขึ้นเกิน 100% นี่เป็นกาแฟที่ เหมือนกาแฟบ้านเรานะ น่ากินมากเลยเป็นกาแฟแบบชงน้ำร้อนได้เลยอันนี้ ขึ้นราคาเท่าตัวเลย จากประมาณ40บาทตอนนี้เป็น100กว่าบาทเลยจ้ะ อู้ แต่เอาเพราะว่า <laughs> อร่อย เลยนี่ละจ้ะที่ขึ้นราคาเท่าตัวเลย เอาดีไหม เขียวเลย ขึ้นราคาเท่าตัวหมดเลยจ้า อย่างเนยเนี่ยเคยซื้อ10กว่าโคนตอนนี้เป็น10กว่าโคนก็30กว่าบาทตอนนี้เป็น70-80 บาท เนยขึ้นหมดเลยจ้า